อีกนะครับ ถ้าบอกว่าเด็กว่าอิ่มแล้วอร่อยเราก็จะมานะครับมาอีกแล้วเดือนหน้าก็จะเป็น โรงเรียนอะไรนะ ฮะ โรงเรียนเขาพังแล้วต่อไปอีกโรงเรียนอะไรของแก่งแคบใช่ไหม ฮะ ช่องแคบช่องแคบครับคือก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเรามีผู้สนับสนุน หลายๆท่านด้วยกันมีท่านชูชัยวารีทิพย์จรมีท่านวินิจโรจนวงศ์นะครับแล้วก็ท่าน สุชีพเฮาสกุลซึ่งเป็น ผู้อุปถัมภ์หลักของเราเราก็สามารถที่จะไปได้แล้วท่าน ชูชัยท่านประธานเนี่ยท่านจะมี พวกข้าวพวก เครื่องดื่มมาให้เด็กด้วยนะครับเพราะท่านก็สนับสนุนเรื่อง อาหารคือเราจะทำของเราทุกเดือนนะครับเพราะว่าตราบใดที่เรายังมีกำลังอยู่และท่านปลัดว่างเมื่อไหร่บอกจะมาทันทีเลยครับท่านปลัดสิเนี่ยเป็นคนที่ จิตใจดีมีใจบุญใจกุศลเหมือนเหมือนพวกผมนะครับคือ คนเรา เมื่อถึงเวลาให้เราก็ต้องให้นะครับเมื่อเราอิ่มแล้วคนอื่นไม่อิ่มเราก็อยากให้อิ่มตามเหมือนเด็กทุกๆคนในวันนี้เด็กคือผู้ใหญ่ในวันหน้าเยาวชนวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีตำแหน่งหน้าที่ที่จะริเริ่มทำมาหากินเริ่มทำงานเริ่มมีอาชีพทุกๆคนและอีกอย่างหนึ่งที่ขอฝากไว้ด้วยนะครับหนูหนูยาเสพติดอย่าไปยุ่งกับมันนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยทำให้เราสมองเสียทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ หนูก็พยายามบอกพ่อบอกแม่ว่า พวกหนูเนี่ยไม่ยุ่งยาเสพติดนะเพราะพวกหนูเนี่ยจะเรียนแล้วหนูจะเป็นใหญ่เป็นโตหนูจะเป็นนายทหารเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพของชาติบ้านเมืองเรานะครับก็ ขอฝากไว้ตรงนี้ทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ก็เรียนกับคณะ นะครับสมาคมผู้สื่อข่าวมวลชนท้องถิ่นไทยนะครับ ก็นำโดย คุณจรัญ รุ่งมณีนะครับนายกสมาคมนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะที่มาเลี้ยงอาหารพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาค่ะ พวกหนูรู้สึกดีใจค่ะ หนูไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากคำมั่นสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน ค่ะ
ขอมอบบทเพลงให้กับผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เพื่อนๆช่วยกันร้องด้วยนะคะ สิ่งขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งของทุกสิ่งล้วนเป็นของมีค่า กว่าจะได้มา หาใช่ด้วยง่ายได้ รู้รู้ทุกคนซาบซึ้งในน้ำใจ ไม่มีอะไรจะให้ขอสัญญาใจด้วยการทำดี ไม่มีอะไรจะให้ขอสัญญาใจด้วยการทำดี ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญนะครับก็คือคุณชูชัยวลีทิพย์จรนะครับ ประธานโครงการ ตามรอยพ่อหลวงนะครับ ก็ถือว่า วันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับเนาะ ก็ ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะของของโรงเรียนนะครับ ก็เมื่อกี้คุณจรัญได้แจ้งมาแล้วว่า คือเราไม่อิ่มเนาะเราก็อยากจะให้นะครับ ก็เป็นเป็นผู้ให้ขณะเดียวกัน คือกิจกรรมในวันนี้ก็เหมือนว่าเป็นผู้รับนะครับ ทางโรงเรียนบ้านแก่งระเบิดนะครับ ก็ ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งนะลูกตรงเนี้ยต่อไปนักเรียนก็ต้องโต โตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับผู้ใหญ่ด้านหน้านี้รวมทั้งผอด้วย นะครับ ก็อยากให้นักเรียนนั้นได้ซึมซับในส่วนต่างๆที่ทางคณะนี้ได้ให้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก ครับ ก็ถือว่าในเรื่องของข้าวหมูแดงนะครับ ก็โรงเรียนก็จะนานจะทำครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ รวมทั้งข้าวปลาอาหาร แล้วก็รวมทั้งสิ่งของที่นำมาวันนี้ เขาถือว่ามีมีส่วนสำคัญเขาจะนำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะในตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ตรงตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนนะครับ ในการที่ ในการที่จะเป็นผู้รับนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านบ้านแก่งระเบิดจริงอยู่ว่าในส่วนของ มันจะมีโครงการอาหารกลางวันนะแต่ว่าจริงแล้วถ้าเทียบงบประมาณคือขนาดนี้รายหัวก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท